สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน ลุงหน้า <coughs>
สบายดีพี่น้อง
โอ้มือนี้ขยันแต่เช้าเลยบอกกุ้ง
สบายดีพี่น้อง
ขยันแต่เช้า
สารต่อพี่น้องคนดินกัน
จานต่อพี่น้องได้กินแล้วเลย
อ่า
ได้กินแล้วเนาะไอ้หนังนี่แล้ว
ว่านก็ได้ตอนหนึ่งเลย
อืม ด้านผู้ คนคนไปใส่อะไรพี่น้องมุงได้มันอันต่ำมันบ่เสมอกัน อันนี้ก็ขุดแล้วไปแล้วพี่น้องจ้าอันนี้ ด้านเนี้ย นี่กำลังสานต่ออยู่ เนินเจ๊เจ๊
แต่มันแล้วมึงเนี่ยจะปรับหน้าเลยเท่เลย
เออเท่เลยบ่
แต่ทรายหินยังบ่พอจะสั่งใหม่
มีสารมาเพิ่มแล้ว
อ่า
ได้ครับได้ไม่ถึงมา
มืดคัก <laughs> อยากมันมืดจักหน่อยเลยพี่น้องจ้า
โอ้มันได้ต้นปลายเลยเนี่ย ต้นหนึ่งอะผมพอ
อืม
ต้นหนึ่งมีซาวสอง
ไอ้เขียนเขียนนี่บอก
เออ
ไป
ต้นปลายเลย
ตรงป้ายบ่
เดี๋ยวพี่น้อง ที่เท จำนี้ไปก่อนนะ เทไปก่อนเนาะแล้วก็ค่อยๆไปเทเล็กค่อยน้อย
อ๋อ คอยเทไปเทื่อละเล็กละน้อยเนาะ
ในใจอยากสารมากเลย สารนะครับ
โอ้สารไหม
ไปสารใหม่ก็ได้
เอาเห็นพอสารอยู่ได้อยู่บ้านนะ
เนี่ยน้ำ
เราเทเพื่อนก็ยังสารใหม่
แล้วตัดอันนั้น ตัดไม้ไผ่มาเลาแล้วก็
ไปเลยนะ
โอ้ยลืมมือนะเจ้า
สาน อ่าเราไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> เราแนมเบิ่งเฮาอยู่เมื่อกี้นี่เอา
ลืม
ไปแล้ว
ไปแล้วลืมบอกกันลืม
ป้า
มันกำลังถ่ายคลิป
สบายดีพี่น้อง
เราอยากซื้อหยัง
ต่อกลับ
โอ้ยอยากกินข้าวกล้ำพี่น้อง
ว้าย
ไปแหละ
ไปแล้ว
เราเน้นหน้าให้อยู่เมื่อกี้นี่คือที่ตะเกียบว่าจะให้ซื้อซอยแน่ <laughs> เอาว่าอันนนมาเลย
เป็นมื่นพอแล้วละมาแบบ
อืมมื้ออื่น
ละมาตอนเช้าก็ทีนี้แล้ว
ขี่รถจักรขายขายเครื่องพี่น้องจ้ะเพิ่นขายเป็นแบบขายทุกอย่างเลยนะ <coughs> ใส่รถจักรมาเลาะขาย นี่บอกค่าน้องอนนท์กับสิเลาะขายแบบเพิ่นเลยพี่น้อง
โอ้ยไปบ่ได้ดอก ขับไปน้องกันรถใหญ่ไปเฮียนเลย
<laughs> ค่าน้องอนนท์พี่น้องจะไปใส่กันยากอีต้นลูกแหละเนาะ สิหอบลูกหอบเต่าลงไปลงมาแดดก็แดด อนนท์ก็ได้ น้องอนนท์ <laughs> จากเพิ่นพูดถึงยังดังแป้งหลุด นี่ก็สิค้นแล้วพี่น้องอันฟังเนี่ย หลายเนาะดินว่าบ่หลายก็หลายเลย
ก็เอาไปใส่แล้วก็เอาไว้ปลูกผักปลูกมี่เพราะว่าเราสิก่อแล้วก็เท
อืม
เป็นสองผักเด้
บอที่แรกมันพอแล้วที่แรก
เออ
คนไปคนมาที่แรกมันดินมันได้ระดับดีแล้ว
พอแล้ว
ไปคนมา
อืม
มันบ่พอเองสั่งไม่
จะเป็นไป
ปืนมา
สวดไปสวดมาอยู่นะ
<laughs>
พอแล้ว
จำผสมจะเป็นแล้วก็แล้วเนาะ
สั่งมาต้องกด
อ่า
เราก็บ่ได้อยากวนดอกเขามาหาแล้วก็ลุ้น
เนี่ย อ่ะ น้องลุงกินหรือยัง
กินข้าวกับปิ้งกบสบายดี
ไป ต
สบายดีนะสบายดี
สบายดีป่าลุงลูก
เอา อืม จานกระแพงเลย
อัน เอฟ ซี แม่นมาหลายเอาเครื่องน้องลุงไว้ให้เด้อน้องลุงนี่แต่โตน้อยๆอันนั่งนะผัดใหญ่กลัวน้องลุงแหละ
ใส่บ่ได้ดอกเนาะ
เออ
ใส่บ่ได้
ใส่บ่ได้ดอก
ลูกหกปี
อืมอันนั้นผัดสิบเอ็ดปีอันนี้ผัดหกปีพี่น้อง
ลามัน เออ ใส่บ่ได้
ห่างกันห้าปี
อืม คันอันน้องนัดนี่ใส่ได้เนาะป่าเนาะ
เออ
ใส่ได้น้องนัดนี่
ใช่
นั่นเลย
ภาษีเลือก หาตัวใหญ่
อืม
ให้เพิ่นใส่
ใส่บ่ได้ดอก นี่
ตัวใหญ่ก็เก็บให้อันนะเบิดเลยเก็บให้ไข่มุกเบิดล่ะ หมดเสือขยอกขยาวนะเพิ่นเอาให้ไข่มุกเบิดล่ะ
อืมน้องไข่มุก เขาก็มีอยู่อยู่บ้านแต่ว่า อยู่บ้านพูสิเมื่อสิเมื่อก็บ่ได้ เครื่องบ่ได้อึดดอก <laughs> ป้าปิ่งอิหยังเด่นหาเด้
โอ้เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
ห่านเห็นบ่ เรียบร้อยบ่ว้ายไม่แล้ว
ใหม่
มันอุ่นมันเนี่ย
อุ่นนั้นปิ้งไก่อันเช้าอันดอนฝากมาให้ช่องท็อปสวรรค์ถิ่นเซโน
เอ ออืม
เออถิ่นเซโน
ถิ่นสวรรค์
ท็อป ถิ่นสวรรค์
อ๋อถิ่นสวรรค์เนาะ โอ๊ย
<laughs> ลงช่อง
ขอโทษขออภัยชาวดอน
อืมทำไมจับ
ถึงเจโน่อะ
น้องลุงถิ่นเซโน
ถิ่นเจนโน อืม
น้อยมาลองใส่มา
มาด้านนอกด้านหน้าต่อพี่น้องอ่ะเด้มันตอบพอไปเลย
จะไปเลาะใส่มา
บัมบะบัมบะ <laughs> เหมือนกำลังเย็นว่าวเลยพี่น้องจ้า
นะเดี๋ยวค่อยถือให้ เดี๋ยวพี่น้องเด้อให้เบิ่งน้องอนนท์ก่อน อนนท์สบายดีแล้วบ่ลูก
ไปดีลุงป้าจ้า
เอออานนท์
แป้งเพิ่นก่อน <laughs> เพิ่นได้เห็นอันอันเจ๊นี่ละกะบื้นใช่แม่แล้วได้เพิ่นคิด <coughs> อยู่แล้วว่าแม่สิไปลินหรือว่าไปเลาะเตรียมแล้วได้เตรียมโต้แล้วได้
สิ้นเดือนเนี่ยอานนท์น้องอานนท์สิได้ที่นอนใหม่บ่น้อ
แม่นบ่ลูกแม่นบ่ แม่นบ่ลูก
คือว่า ได้ยินข่าวๆว่าน้องอนนท์สิได้ที่นอนใหม่หกฟุตแต่ว่าสิ้นเดือน
ยิน บ่ลูกได้บ่ เอ้ยหมอนี่
สิได้นอนนุ่มๆแล้วลูกเนาะ
นอนนุ่มๆแล้วบอนนอนอันเช้ามิงกะแป้ไปแล้วพี่น้องอะมันหลายปีเลย มันแป้เลย
เดี๋ยวของซ้ำของนางลุงหาสามพัน สามพันปลายได้
อืม
สองพันสอง
ที่นอน
อันนี้นอนสามคนนะสาม
โอ้ยนอนได้ทั้งสี่คนผมมานอนนางลุงนะ
อืม
อ๋อ สามห้อง
เอามาเบิ้งเลยในห้องเดี๋ยวใหญ่ใหญ่กว่าหาใหญ่กว่าอยู่ในห้องเอื้อย
มาเบิ่งสิ้นเดือนก่อน
เอ้ยเอ้ยซื้อสามพันหก สามพันหกนะบอกอันซื้อได้อันแบบมันเหลืออันเดียวซื่อๆดอกเรา
อืมเขาลดให้
เราอยากขาย
โอ
ก็เลยรุด้
อันเราถามถามพ่อวันนี่
ที่จริงนาเพิ่นจะขายหาหกพันบ่ได้
เออประมาณนั้นพอแล้วพ่อวันกันเราก็ซื้อนะ
อืม
ห้าห้าพันขึ้นไป แล้วแต่เราเลือกนะมีหลายแบบ
แต่นี่นะมันเหลืออันเดียวแล้วก็แล้วมายัดเยียดให้แน่จริงๆก็บ่อยากได้น้ำของเราดอก
อืม โชค โชคดีไป
ยัดเยียด
<laughs> อยากเยียด
เมื่อสีสิขึ้นเฮือนนั่นแหละซื้อให้นางลุงก็เลยได้อันถือ
ว่า
แม่น
มันจะได้ที่นอนใหม่
แต่ก็นอนบ่อยากคักพันใดดอกมันสิดังบวบเบียบบวบเบียบบวบเบียบ้
โอ เราบ่อยากได้แบบสปริงอยากได้ไปเป็นนวมธรรมดานะ
เป็นแบบ อืมนอนธรรมดา
แบบใด
แบบมัน
มันก็บ่มีมันต้องต้องมีสปริงมาแล้วเนาะของเจ้าก็สปริงบ่
ของเอื้อยนะ
แบบบ่มีสปริงก็มี
บ่ได้ของเอื้อยยางพารา
อืมแบบนั้นแหละสิดีกว่า เป็นสปริงเราดนๆไปแล้วมันก็
ดังอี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 เนาะ
เออแล้วก็มันสิเป็นสปริงดูๆขึ้นมา
ของเอื้อยมันนั่นยางพาราแต่มันแพงอันนี้นะ
โอ้
เท่าไรของเจ้าจักบาท
หมื่นกว่า
เอ้ย
อืมกว่าบ่
เข้าเข้าอ่อนแล้วนะนี่
เขาอ่อนเลยอย่าแหละ
หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อ๋อเดี๋ยวไปเลือกเบิ่ง
เอาซ้ำของนางลุงก็ได้
อืมของน้องลุงก็ได้
พอได้นอนเนาะ
ราคา
ตามตามงบประมาณ
ทำงานอันเก่าก็มันแป้ไปเลยพี่น้องอันนั้นลมอะไรก็จนตึงเอาไปเลยหัว
มันมีแบบถืกแบบยังอยู่แบบอันหมดยางพาราถือกับนี่นะ
อืม
อันนี้มันเป็นอันอีช่างแหละของยี่ห้อนี่อันนี้นี่
แบบแบรนด์เนมนะเนาะ
ซื้อซื้ออันไหน
ของในแบรนด์นะ
ที่เขาเอาอันเอาใส่กล่องมาแหละแกะออกมาพึ่งวุบคนนะ
อ๋อ
ดึงไปเลยเนาะ
เขาอัดลมมานะ
น้องลุงป้าวันนี้คืองามแท้พอได้เปียผมให้
แม่แล้วเปียค่ะ
อ๋อ
เอาแล้วแล้วนั่งลุงกัน
นั่นเขาเห็ดเป็นก้อม่วนมาค่ะเขาคิดว่าอยากแพงมันแพงมันนั่นแบบนี้นะได้
อ๋อ
แพง
ไปดู
น่าน่าชิแม่นนะ
เออเขามาแกะอยู่
มันน่า
หลายแนว
เพื่อนแล้วมันพึ่งวุบออกบักใหญ่
น่าสิใส่ได้หลายปีเนาะคน
เอาไปฝาก
บ้านหลังนั้นก็เงียบจังเลย
ทางประเทศอย่างทางนะเฮ็ดกินอยู่วะ
เงียบจิ้มอยู่
มันน่าจะเฮ็ดคลิปอยู่นะเงียบสงบ
กำลัง
<coughs>
ทำงานอยู่เนี่ยน้องเริ่มละ
ให้น้องกันไหม
โอ้ขอบใจเลยล่ะขอบใจ
ขอบใจเด้อ
อันนั้นขอบใจเอื้อยแล้วบ่ลูก
ไปเอามาไหมขนมหนาไหมน้องไว้
ใจ อืมผมจับเลยนี่
นมไอ
ให้คิว
นี่เอาในมือเจ้านี่น้องก็ได้เด็ก
คิวโอ้ไอคิวบ่นี่ ไอคิวเบอร์สาม
ให้คิวขอบใจไอ้ลุงอืมใจเด้อเอ้น้องกันเลยคือซื่อๆอยู่น้องกันเลยมือนี้
น้องก็หากระตื่นหากระตื่นยังสลืมสลืม
เป็นผู้หูบ่ดีในมือนี้คือบ่อย กินได้ไหมลูกอ่ะเอ้ยให้เลย
อุ้ย ขนมคุกกี้
อมอมเบิ่งจุบจุบเบิ่ง
ชิมมันก่อน
แซ่บบ่
ฟันคืนอันนนแขวเต็มปากแล้วป้าแขวอันนน
ฝันฝันดีป่ะเนาะ
เย้
แขวเต็มปาก
เย้
คือแขวผู้เฒ่านี่แหละแขวเลย
อะเย้เย้เย้อืมให้บ่มันคือ
เจ๊เจ๊
คืออยากมันมืดพี่น้องเปลี่ยนเปลี่ยนมุมกัน
เวลาอย่างนั้น อ้าวตื่นมาคืนอันน ไปใส่ไปจ้ะอันนั้นอยู่อยู่ทางข้างมุงบัวเก่งไปไว้ก็แต่
คันบ่คามุงออกแล้วคืนน่าสิละเมอตื่นแล้วก็คลานไปเลย
มุ่งยังมุ่งอันมัดเนี่ยนะครับเอาเหรอบ่
มุงมันนะ
โอ้ยเอ้ยมีมุ่งอันฮีดอันน่ะมึงเอ้ยเอามาให้
ดู
อืม
บ่ต้องมัด
ได้บ่เนาะ
เอา ครับ ไว้ได้
บ่ไปเหี่ยวเจ้าของเพิ่นบ่นั่นแหละ
ของป่าบ่แห้งแล้ว ปกติอันนั้นบางคืนก็ใส่เพิ่นเปิดบางคืนก็บ่ได้ใส่เพราะ
อู้
อันนั้นกาแฟ
ใจเย็นลูกใจเย็นม่วมเต็มคำเลย
กินเลย ปลาตัวคำปักใหญ่เลย
กินได้พี่น้องบ่ปลอดภัยเด้อพี่น้องบ่อันตรายเพราะว่าขนมนี่ละลายในปาก
มันละลายมันเปื่อยในปากมันบ่เป็นหยัง
ใช้นมไอคิวก็ให้ลูกดูดเด้อดูดเป็นอยู่บ่
นี่กุ้ง
กำลังซ่องดู
โอ
เป็น้มุ้งแบบนั้นเลย
อันนั้นสิได้เหี่ยวใช่ของเจ้าแล้วบัดนี้
เหี่ยวเอาให้เลยได้นี่
มันกินเหนียวใช่ไหมเลย
เอาให้เบาแพนการหนึ่งกับชาวนุกผู้
โอ้ยขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
นอนอยู่ บ้านเช่านะ ไปซื้ออะไรเนาะ ห้าสิบพันบ่ หรือหกสิบวะ
เพื่อนเจ้าบ่มียุ่งบ่ปะ
ฮะ
บ่มียุ่งบ่เพื่อนเจ้าก็บ่ตั้ง
มีครับ เวลานอนมันก็คือบ่มีนะ มันเป็นอัตูแล้วมัน
มันบ่เข้าเนาะ
อืม
ใจเด้อ
เมื่อกลางนี่นี่หีบเข่าสบายเอาบนนอนยัดเข้าไปในนี่ ได้ออกมาพึ่งหลวง
แล้วเนาะอันนั้นออกบ่ได้แล้ววันนี้สบายออกบ่ได้
สบาย อืม อันนั้นก็ออกมาได้
นอน
มีแต่สีบื้นออกแล้วก็ขาด
เป็นเป็นเป็นห้องเป็นกรงแล้วนะขังอนนท์สบายแล้วบัดนี้
เออเป็นกรงเลย
ออกบ่ได้
ก็บอกราคาไปนั่นค่าไปนี่จะตื่นมาหอบแดกแล้วก็
เออเอานี่นี่แหละเหมาะแล้ว
เหมาะ
เหมาะแล้ว
ขอบใจหลายๆ
เอาไปกลางเบิ่งจัดเบิ่ง
สิเต็มห้องแล้วบัดนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่แม่แม่ดุแม่ดุ
กลางอยู่อันบนนอนนั่นเต็มเต็มบนนอนยังลุ่งเลยอันนั้นน่ะ ใหญ่เติบได้ หกฟุตบ่
ไป
ขนาดนนเหี่ยวใส่ก็ต้องได้นั่นเนาะได้ซักแล้วเนาะ
มันสิท่านไอ้ได้สักไอ้หยังมัน
อ๋อมันบางเนาะ
มันบางเลยเบิ่งสิ
อ๋อ
สักกะสักแต่มุงเหนียวได้บ่อันนั้น
พือเบิ่ง
บ่ผือก็ได้เอ้ยมัน
ฮะ
<laughs> สิพับบ่เป็น
มันมันบาง
เออ
บ่นั่นดอก
พับพับเป็นอยู่บ่ล่ะหานี่
สิพับนี่หยังหัวเด้
กลางคืนไปใส่เพิดบ่
บ่บ่ได้ใส่
เป็นบางเทื่อเด้เทื่อเด้
ฮะ
บ่ค่อยได้ใส่เพราะว่าใส่แล้วเพิ่นแพ้เด้มันเป็นตุ่มแน่นั่นเด้
เป็นผื่นเด้
บ่
ในบ่อนช่างน้อยเพิ่นน่ะ
ซื้อยาก็บ่มี ซื้อยาก็บ่มี
เงินมาใส่แต่กลางคืนกลางเย็นอยู่
กลางคืนบ่ค่อยได้ใส่มีแต่เวลาเราไปนั่นไปนี่อะนะแล้วใส่เดินเวลาเดินทางโอ้ดูดเป็นว่ะ
ดูด
โอ้ดูนะ
เป็นบ่
กำลังยินดูดเอาละ
นมจืด
เอานี่
กินได้
ไปเลย เอา ดูด
โบสิทางตาดูเสร็จแล้วมึงมึงสิจับให้
บ่เห็นหน้านุ่นนะ บางเทื่อขึ้นบางเทื่อบ่ขึ้นได้ดูดก็ได้
มาม่ำลูกมาม่ำอยากลิ้นหลายกว่า
เอาใส่เต้า เต้าเต้าน้อยๆนะ
มาม่ำลูกมาม่ำ อืม
เอา
บ่ดูอิ่มแล้วติสงสัยอิ่มแล้วบ่นี่
เอ้า
<laughs>
งวกได้งวกตัวนี่
สงสัยจะอิ่มกันแล้วให้ละคำเดียวกับมือ
หยอกป้าก็เป็น
เอากลางเบิ่ง
ขอบใจหลายๆ
เออ
นะ
สบายนอน
ใจป่าละลายเด้อใจมุ่งเลยพี่น้อง
สุดท้ายก็ได้พัดลมพี่น้องหลายหลายอย่างเลยได้น้ำป้านนนี่
ครั้งอนนท์ไว้ข้างใน อะไรอย่าง
แย่ไว้มาซอยเวียกป้าเจ้า
อืมใจเยอะป้า
เพื่อนนนใหญ่พอดีแล้วหมดแล้ว
แล้วหมดแล้ว
แล้วก็เพื่อนนั่นไงกันหลายปีเติบ <coughs>
เอานอนเอารถดูไป
อืม เออดูดเป็นเลยนะ
ดูดดูดดูดเป็นสวยได้อนนท์โอ้เก่งแท้ลูก
อื
นั
ม่ดูดบุนะ
น เอ้ยเอาให้กินนั่นน่ะ
นี่กกำลัง
ถึกใจคักอนนท์วะ
กำลังสอบให้เพิ่นดูดถออยู่พี่น้องดูดหลอด
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพี่น้อง ฝากช่องน้องอานนท์รัชชานนท์เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์พี่น้อง
ฝากด้วยจ้า
ฝากช่องน้องลุงคนน่ารักกานาตาอ้นลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงแล้วก็ครอบครัว
ที เคเอส
ทีเค เอช พี่น้อง แล้วก็
กะอ่าทุกทุกช่องเด้อจ้าพี่น้อง
ทุกๆช่องในทีมงานพี่น้อง
แมน
ขอฝากทุกช่องในทีมงานลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงพี่น้องหลายหลายหลายช่องพี่น้อง
หลายช่อง
<laughs> ไล่มากกับบ่หมดเนาะมันสิยาวพี่น้อง
อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะพี่น้องเด้ออย่าพาปะพาพิมกันเด้อลาไปก่อนนะจ้านี่
ได้อย่างนี้ละเจ้า ได้มุ้งพี่น้อง
ไอ้มุ้ง
กางให้น้องอานนท์
นมน้องลุงให้น้องอนนท์
อ่ะคลิปใหม่พอกันใหม่พี่น้อง
เอามากางกับพี่น้อง สวัสดีจ้า